ช่วงนี้ไปดูข้อท้วงติงที่เกี่ยวข้องกับพรรคพลังประชารัฐในแง่ของตัวพรรคเองแล้วก็ในแง่ของแคนดิเดตของพรรคคือพลเอกประยุทธ์
ครับ
คือมันมีคนไปร้องนะคะทั้งสองอย่างอย่างในมุมของพรรคเองก็คือกรณีโต๊ะจีน
ครับ
ที่ระดมทุนจัดโต๊ะจีนไปนะคะวันนี้ก็มีผลการตรวจสอบเดี๋ยวจะได้ไปฟังแต่วันนี้ที่เป็นจุดที่น่าสนใจยิ่งกว่าไปอีกคือ ตกลงพลเอกประยุทธ์เป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือเปล่าคือกฎหมายบอกอย่างนี้นะคะว่าถ้าคนที่จะมาลงเป็นแคนดิเดตนายกเนี่ยจะต้องไม่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
ครับ
แล้วคนก็ถกเถียงกันไปมาอยู่เนี่ยหลังจากอาจารย์วิษณุบอกว่าเป็นอะไรนะองค์กรอิสระ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะคะวันนี้คุณเรืองไกรลีกิจวิทนะอดีตสมาชิกพรรคไทยรักษาชาติเอาหลักฐานมายื่นต่อกกต.แล้วแกมั่นใจมากว่าหลักฐานเนี้ย จะบอกได้เลยว่าพลเอกประยุทธ์เป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะคะนั่นก็คือหลักฐานที่เป็นคำพิพากษาศาลแขวงดุสิตศาลอุทธรณ์และศาลฎีกาค่ะคดีที่
แต่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกมาทุกภาคส่วนนั่นแหละ
พนักงานอัยการสูงสุดยื่นฟ้องคุณสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.
นะ เพราะมันก็ต้องร้องเรียนกันมานะครับ
ลายจุดเพราะว่าไม่ไปรายงานตัวตามคำสั่งคสช.
ว่าจะมีใครบ้างแต่ทั้งหมดก็ยืนยันว่า
ในคดีเนี่ยคุณสมบัติต่อสู้บอกว่าไม่ไปรายงานตัวก็เพราะว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่เจ้าพนักงาน
อ๋อ
ในฐานะคสช.เนี่ยไม่ใช่เจ้าพนักงานคำพิพากษาระบุสถานะพลเอกประยุทธ์ว่าเป็นเจ้าพนักงาน
ครับ อืม
นี่คุณเรืองไกรบอกชัดเจนเลยนะคะยกตัวอย่างคำพิพากษาศาลอุทธรณ์เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 59 ข้อความตอนหนึ่งระบุเอาไว้ว่าพลเอกประยุทธ์เป็นหัวหน้าคสช.มีอำนาจดำเนินการต่างๆตามกฎหมายจึงเป็นเจ้าพนักงานที่มีอำนาจออกคำสั่งให้จำเลยมารายงานตัว เห็นไหมคะ
แล้วเจ้าพนักงานเป็นเจ้าหน้าที่ไหมล่ะ
นี่ไงคุณเรืองไกรบอกว่าถ้าติดใจอีกเจ้าพนักงานเป็นเจ้าหน้าที่รัฐไหมมันมีคำพิพากษาในคดีอื่นที่บอกเอาไว้ว่าเจ้าพนักงานถือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐไม่ว่าจะประจำหรือชั่วคราว
อ๋ออ้างอิงจากคำพิพากษาศาล
วันนี้เอามายื่นเลย
เอ่อ
จะพาประเทศไทยไปให้ได้ มาโจมตีนายกประยุทธ์ ไอ้คนโจมตีนายกประยุทธ์ ถามวันนั้น ไม่มีคนชื่อประยุทธ์ใครไอ้หน้าไหนจะหยุดความขัดแย้งใครไอ้หน้าไหนจะหยุดความขัดแย้ง
ปกติแล้วคนมาเป็นปุ๊บเนี่ยจะตั้งกติกาเพื่อที่จะคืนอำนาจที่มีอยู่เนี่ยให้เป็นประชาชนเลือก ทีนี้เผอิญว่าคราวนี้มันไม่เป็นอย่างนั้น เพราะว่าคุณประยุทธ์แก ไม่จะรู้เพราะอะไรนะไม่รู้ว่าเพราะติดใจหรือว่าเพราะว่าไอ้ลงขี่หลังสือแล้วลงไม่ได้ หรือว่ามันจะอะไรก็แล้วแต่จับวางหลักเกณฑ์แล้วตัวเองลงมาเล่นด้วย กติกาต่างๆเนี่ยมันก็จะต้องทำให้ตัวเองได้เปรียบ แต่คุณประยุทธ์เนี่ยมาเป็นนายกและสามารถที่จะแคนดิเดตนายกได้อีก คุณมีอำนาจที่จะแต่งตั้งวุฒิสมาชิกอีก